อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel อย่างนี้ครับอ่าจากที่ผมเคยทำคลิปอ่าเกี่ยวกับยา ธาตุสมุนไพรอบเชยตาธัญธรนะจากที่ผมเคยทำคลิปนะครับอ่าก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามกันเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรักษากรดไหลย้อนนะครับอ่าคือคือตอนนี้ผมก็หายขาดแล้วเนาะผมเป็นมาประมาณสองปีถึงสามปีแล้วครับกินยาธาตุสมุนไพรอบเชยตราชัญธรมาตลอดนะครับอ่าแล้วตอนนี้วันนี้ผมจะมาให้ความรู้นิดนึงเกี่ยวกับการอาหารที่ไม่ควร ทานนะครับถ้าเป็นกรดไหลย้อนนะครับอาหารที่ไม่ควรทานก็มีเยอะมากเนาะอ่าผมจะมาบอกแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะอาหารที่ไม่ควรทานก็ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้ห้ามเลยนะครับน้ำอัดลมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบียร์โซดาน้ำหมักต่างๆพวกนี้ห้ามดื่มเลยนะครับอ่าข้อที่สองก็พวกนมเปรี้ยวพวกนมเปรี้ยวพวกน้ำแช่เย็นทุกอย่างนะครับน้ำย่านางน้ำใบเตยน้ำเก๊กฮวยน้ำว่านหางจระเข้อะไรพวกนี้ก็น้ำหมักต่างๆนี้ห้ามดื่มเลยเนาะ apple cider อะไรพวกนี้นะครับเนาะแล้วก็อันดับสามก็นมทุกชนิดครับนมทุกทุกชนิดรวมถึงนมเปรี้ยวโยเกิร์ตด้วยแล้วก็ พวก พวกนี้ทานไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พวกชากาแฟทุกชนิดโอวัลตินไมโลพวกนี้ที่ที่มีพวกส่วนผสมของนมของอะไรพวกนี้เนาะห้ามดื่มนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ท้องอืดเนาะท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยนะครับแล้วก็พวกเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลายเนาะน้ำอัดลมน้ำส้มสายชูอาหารเสริมเครื่องดื่มพวกผง ธัญพืชทุกอย่างพวกถั่วพวกอะไรพวกนี้มันจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับนะพวกนี้ห้ามทานเลยแล้วก็อาหารรสเผ็ด รสจัดรสเผ็ด พวกพริกพวกอะไรพวกนี้ห้ามดื่มห้ามกินเลยนะครับนะอ่าแล้วก็ ต่อไปก็พวกกระเทียมหัวหอมมะเขือเทศอะไรพวกนี้ก็ห้ามกินเลยเพื่อนๆห้ามกินค่อนข้างจะเยอะเนาะอ่าแล้วก็ผลไม้รสเปรี้ยวทุกชนิดครับผลผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเนาะก็ห้ามทานก่อนนะครับห้ามกินก่อนนะช่วงนี้ห้ามกินก่อนนะ เพราะว่าผลไม้พวกที่มีมีวิตามินซีสูงเนี่ยจะทำให้เกิดลมแล้วก็เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารเยอะมากนะครับเช่นส้ม สับปะรดกีวีมังคุด มะปรางมะไฟมะดัน พวกมะเขือเทศมะม่วงทั้งสุกทั้งไม่สุกอะไรพวกนี้ก็ อย่าเพิ่งทานนะครับนะจริงๆช่วงนี้เขาให้ทานพวกวิตามินซีเนาะเพราะว่ามันจะเป็นตัว ไปเสริมภูมิต้านทานแต่ว่าถ้าใครเป็นกรดไหลย้อนก็ทานได้ครับแต่ว่าทานน้อยๆหน่อยครับอย่าทานเยอะนะพวกนี้มันจะทำให้ กรดเยอะในกระเพาะเนาะแล้วมันจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรพวกนี้นะครับของมันของทอดทั้งหลายทั้งหมดนะครับที่ใช้น้ำมันใช้อะไรพวกนี้ของมันของทอดนี่ห้ามห้ามห้ามกินเลยนะพวกนี้ห้ามกินเลยเพราะว่ามันจะทำให้กรดขึ้นมาเยอะมากของมันของทอดทั้งหมด ของที่มีส่วนผสมพวกพวกกะทิพวกอะไรพวกนี้ก็ห้ามทานเลยนะครับตัวพวกนี้เนาะห้ามทานเลยนะแล้วก็ขนมปังทุกชนิดที่มีพวก ยีนผสมอยู่ผงฟูมีชีสมีอะไรพวกนี้ก็ห้ามทานนะครับห้ามทานเลยพวกนี้นะเพราะว่าจะมีส่วนผสมตัวนี้เยอะมากนะครับอ่าแล้วก็งดพวกผักสดทุกชนิดครับผักสดทุกชนิดทั้งหมดเลยห้ามกินเลยนะครับถ้าจะกินผักก็ควรเอาไปลวกน้ำร้อนลวกให้ร้อนๆก่อนนะครับอ่าพวกผักสดนี่ห้ามกินเลยเพราะว่าพวกนี้จะมีแก๊สเยอะมากอะไรเยอะมากถ้าเป็นเอาไปลวกก่อนเนี่ยจะไม่มีปัญหาจะกินได้ทุกอย่างนะครับพวกผักสดนะครับขอให้ไปไปลวกก่อนเนาะแล้วก็ บุหรี่พวกบุหรี่พวกแอลกอฮอล์พวก บุหรี่ไฟฟ้าอะไรทั้งหมดเนี่ยก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งเนาะช่วงนี้ก็อย่างดงดก่อนนะครับงดก่อนอย่าพึ่งนะเพราะว่าผมปฏิบัติตามทางที่คุณหมอของ อ่า ยาธาตุสมุนไพรอบเชยตราชัญญธรเนี่ยครับผมปฏิบัติตามนี้มาทั้งหมดนะครับอะไรที่ทางคุณหมอเขาไม่ให้ทานผมก็ไม่ทานนะอ่าช่วงนั้นก็ช่วงช่วงนี้ผมก็แทบจะหายขาดแล้วครับแทบจะหายขาดทั้งหมดแล้วแทบจะไม่ต้องกินยาธาตุสมุนไพรอบเชยตราชัญญธรแล้วแต่ว่าตอนนี้เราทางผมอ่ะก็ซื้อมาเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยนะครับตอนนี้ก็ซื้อมาเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยอ่าก็อาหารที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆถ้าใครเป็นกรดไหลย้อนก็ ยังไงก็ งดนะครับงดก่อนช่วงนี้ขอให้กรดไหลย้อนหายก่อนแล้วเพื่อนๆพี่ๆก็กลับมาทานได้เหมือนเดิมนะครับอ่าดูแลสุขภาพครับช่วงนี้อ่าเชื้อโรคเยอะอะไรเยอะมี รอบตัวเรามีแต่เชื้อโรคเชื้อไวรัสอะไรพวกนี้ดูแลสุขภาพนะครับอ่าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ใบมะกรูดให้ลุงด้วยนะครับนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ